คนเป็นแม่เห็นแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราจ่ายให้ลูกไปแล้วลูกได้แล้วลูกก็มีความสุขคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่แบบต่อยอดไปยาวๆไม่ว่าสายอาชีพไหนก็ต้องมีคณิตศาสตร์อยู่ในนั้นโอ้ที่นี่ happy มากตอบโจทย์คุณแม่มาก สวัสดีค่ะ คุณแม่หน่อยนะคะ เป็นแม่ของนายนอตน้ำ น้องนายเนี่ยตอนนี้อายุ 8 ขวบ เรียนอยู่ระดับเกรด 3 ส่วนน้องนอตเนี่ยอยู่ระดับเกรด 1 ส่วนน้องน้ำคนเล็กเนี่ยอยู่ K3 ก็คืออนุบาล 3 อยู่โรงเรียนอันวิดาเหมือนกันค่ะ น้องๆเรียนคณิตศาสตร์ก็คือ Mathematics อย่างเดียวค่ะ ทั้ง 3 คนเลยค่ะ เรียนพร้อมกันค่ะ แล้วก็เรียนมาได้ระยะเวลา 2 ปีแล้ว น้องๆเรียนอยู่สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ น้องๆชอบครูมาก เพราะว่าครูใจดีและครูอธิบายให้น้องเข้าใจง่าย มันอบอุ่นเข้ามาแล้วมันก็อบอุ่น มีความปลอดภัยให้เขาในตัว เขาก็เลยชอบที่จะมาเรียนที่นี่ ไม่เคยไปเรียนที่อื่นเลย แต่เคยไปดูบ้าง แต่ที่ชอบที่นี่คือ 1 โจทย์เป็นภาษาอังกฤษ ได้ภาษาอังกฤษไปในตัว ได้ความหมายไปในตัว และได้ mathematics ก็คือการบวกลบคูณหารเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีการพัฒนาสมองซีกซ้ายซีกขวาให้น้องในการคาดคะเนสิ่งที่จะเป็นได้ด้วยค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องไม่เหนื่อยเวลาน้องไปเรียนที่โรงเรียน ในการบวกลบคูณหารที่ทางนี้สอนไปเป็นเทคนิค เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาโฟกัสกันที10 กว่าคนต่อครู1คนบางทีมันไม่ทั่วถึง พอน้องมีพื้นฐานตรงนี้แล้ว พอไปถึงในห้องเรียนน้องก็จะง่ายขึ้นและคิดได้เร็วขึ้น เพราะว่าเทคนิคมันมีแล้วในตัวน้อง อย่างคนเล็กอ่ะยังเล็กมากเพิ่งจะ5 ขวบแต่ถ้าเทียบกับเพื่อนที่ในห้องเรียนเนี่ยเขาจะคิดเลขได้เร็ว เข้าใจโจทย์ได้ง่ายขึ้น ส่วนคนโตเนี่ยบางทีเห็นตัวเลขไม่ต้องมานับนิ้วหรือไม่ต้องอะไรเลยสามารถตอบได้เลย ก็เหมือนการคิดวิเคราะห์ออกมาจากสมองของเขาเหมือนกันการบ้านที่โรงเรียนมาเนี่ยแม่ไม่ต้องสอนเลยเพราะลูกเข้าใจลูกเข้าใจลูกก็จะทำได้และลูกก็จะไม่เหนื่อยเหมือนที่ทำไมผู้ปกครองทุกคนต้องหา สถานที่เรียนเสริมให้ลูก 1. ลูกจะได้มีความพร้อมที่จะไปออกสนามคือที่โรงเรียนเขา 2. เรายอมรับว่าเราพอจะ support ลูกได้เราก็ให้ในสิ่งที่ให้ลูกได้เด็กบางคนไม่ต้องเรียนอะไรมากมายเลยเขาเก่งด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วอาจจะเป็นยีนของคุณพ่อคุณแม่เขาที่เก่งด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วกับบางคนที่ไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ยังไม่ได้ก็มีแต่ในลูก3คนเนี่ยอยู่ระดับกลางแล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวเข็นและไม่ต้องบอกว่าลูกวันนี้ต้องไปเรียนพิเศษอย่างนี้ลูกรู้หน้าที่รู้ว่าวันเสาร์หนูต้องมาเรียน Eye Level ตอนเช้าเสาร์อาทิตย์หนูไม่เคยตื่นสายเพราะหนูรู้หน้าที่ว่าหนูต้องทำอะไรมันก็เป็นระเบียบให้ลูกไปในตัวด้วยลูกชอบลูกสนุกแล้วพื้นฐานของเด็กอ่ะคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่แบบต่อยอดไปยาวๆไม่ว่าสายอาชีพไหนก็ต้องมีคณิตศาสตร์อยู่ในนั้นโอ้ที่นี่ happy มากว่างเมื่อไหร่ก็มาในวันที่โรงเรียนเขาเปิดจะมาตอนไหนก็ได้คุณครูพร้อม support ณช่วงเวลานั้นตลอดเลยตอบโจทย์คุณแม่มาก <laughs> ก่อนหน้าที่จะเข้ามาเรียนเองเนี่ยมีคนแนะนำมาแล้วนะเราก็ มันจะจริงหรือเปล่าเนาะพอได้เข้ามาสัมผัสแล้วถึงจะรู้ว่ามันใช้ได้จริงลูกมีความสุขลูกไม่เหนื่อยเวลาที่ลูกจะต้องไปเรียนที่โรงเรียนเลยอยากให้ผู้ปกครองลองเปิดใจเปิดใจในที่นี้หมายความว่าลองเดินเข้ามาก่อนไม่ใช่ว่ามันจะแบบอ่าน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 อย่างเดียวแล้วทำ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 มันมีเทคนิคที่บางทีคนเป็นพ่อเป็นแม่สอนลูกไม่ได้จริงๆนะลูกไม่เคยฟังพ่อแม่ลูกจะฟังครูข้างนอกซะมากกว่ามีเพี่ๆที่นี่ตั้งแต่เลเวลเล็กยันเลเวลสูงสุด น้องๆก็จะเหมือนมีแรงกระตุ้นเฮ้ยพี่เขาเรียนจบแล้ว พี่เขาเลื่อนไปอีกเลเวลหนึ่งแล้ว สักวันหนึ่งเราจะทำได้ มันเหมือนมี passion ให้เขาอะที่เขาจะก้าว ฉันต้องได้เหมือนพี่นะ ฉันต้องทำได้นะ ลองดูค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองเข้ามาดูก่อน เข้ามาสัมผัสดูก่อน มาทดลองเรียนก็ได้ค่ะว่าน้องอยู่ระดับไหน แล้วน้องเหมาะกับอันไหน แล้วบางทีการวัดระดับของน้องอะน้องอาจจะเลเวลที่ต่ำกว่าอายุ แต่คุณพ่อคุณแม่อย่าไปด้อยค่าน้อง บางทีเขาได้มาสัมผัสปุ๊บเลเวลเขาจะไปได้เกินอายุเขาแน่นอน คุณแม่มั่นใจค่ะ ลองดูค่ะ